มาแล้วมาถากินหมากกระบกน้ำกันบอ นี่ นี่นี่ได้หลายเด้ <laughs> อะจุ่มจุ่มจุ่ม โอ้ยหน่อยเน่าซ้ำ
เน่าอะ
มา เน่าอันนึง โอ้ยอันนี้คืองามแท้ หมากกระบก อืม เคยกินบ่จ้ะตอนนี้กำลังผ่าหมากกะบกเด้อจ้ะ เคยผ่าอยู่บ่ล่ะ เอาบ่สิเอาไปฝาก บ่สัมผัสเลยว่าจ้ะ
เว้าเองโลด
สัม สัมผัสนะแม่
เว้าเองบ่ต้องสัมภาษณ์ดอกเว้าเก่งอยู่แล้วบรรยายเก่งอยู่แล้วเว้าเลย
โอ้ยเชิญชวนพี่น้องมาผ่าหมากกะบกกินกัน บ่มีหยังเฮ็ดมานั่งผ่าหมากกะบก แทนที่มาแต่เช้าก็มาค่ำแล้วก็บ่ได้หลายได้น้อยๆนึง
อืม มืดแล้วเนาะ มันบ่ได้ผ่าเดะมันทุบเอาเดะนะ
ทางนี้เขาบ่มีการผ่าเด้อจ้ะตอนนี้กำลังเขี่ยหาหมากกะบกอยู่ บ่มีเวลาหงายแฮนเบิ่งกล้องเลย อยู่นี่นะเขาบ่มีไก่ไปเก็บเอาในขี้งัวดอกเขาเอาในต้นเลย นี่หน่วยหมากกะบกเห็นบ่ หมากบกอ่ะเห็นบ่ โอ้ยหน่วยใหญ่หน่วยนี่หน่วยใหญ่นี่ ปานหาเห็ดเอาโลด หาเห็ดเอาเลยนี่ เบิ่งสิพาหน่วยใหญ่ให้เบิ่ง ว่ามันมีเนื้อโอ้ยมันเน่าซ้ำ นี่ เห็นบ่ ผ่าออกมาแล้ว
มันเป็นแฝดนะ
เขาเรียกว่าคู่แฝด อันนี้บ่ได้ใส่บ่ได้ เฮาก็มาคัดเลือกเอา ไปมันค่ำมันมืดแล้วถึงเวลากลับบ้านแล้วบ๊ายบายจ้ะ
บ๊ายบายก็บ่เบิ่งกล้องได้แหม
เอาบ๊ายบาย